สวัสดีทุกๆท่านที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนนะคะสำหรับใน episode นี้หวานมีข่าวอัปเดตนะคะของดาราคู่ขวัญของพวกเราซึ่งพวกเขาโคจรมาพบกันแล้วค่ะนั่นก็คือคุณเจิ้งซุนซีแล้วก็คุณเฉินอวี่ฉีนะคะจะมาพบกันในจีนคอสตูมโบราณค่ะเรื่อง Fuyunqing นะคะซึ่งเรื่องนี้กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำค่ะตามข่าวนะคะตามข่าวเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะคุณเจิ้งซุนซีนั้นนะคะถือว่าเป็นดาราที่ยังอายุน้อยแต่ว่าได้แสดงร่วมกับดารานางเอกยอดนิยมมาแล้วหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหยางเฉายั่วนะคะคุณเมิ่งเจ๋ออี้ก็เคยเนาะคุณเหลียงเจียนะคะคุณเฉินอี้ฉีก็เคยเนี่ยแหละค่ะแล้วก็เรื่องใหม่นี้ด้วยนะคะคุณจูฉีตันนะคะคุณจูจิงอี้คุณหลี่ซินคุณหลี่อี้ถงนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีอีกนะคะเก้าล้อเก้าในอนาคตเลยค่ะเพราะว่าอายุยังน้อยมากๆสำหรับคุณเจิ้งซุนซีนะคะยังมีผลงานให้พวกเราได้ชมกันอีกอย่างไม่ขาดสายต่อไปอย่างแน่นอนค่ะจริงๆแล้วถ้าพวกเราจำกันได้เนี่ยก็ยังคงจะประทับใจมากๆนะคะในดาบคาบมังกรใช่ไหมก็จางอูจี้นะคะซึ่งรับบทโดยคุณเจิ้งซุนซีเนี่ยเรื่องนั้นคู่กับเจ้าหมิ่นนะคะในเวอร์ชั่นของยูคีเฉินเนี่ยแหละค่ะแล้วในเรื่องใหม่นี้นะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสามารถจะกลับมาร่วมงานเป็นคู่ขวัญกันในจีนคอสตูมโบราณกันได้อีกนะคะปกติแล้วมักจะเปลี่ยนนางเอกแล้วก็เปลี่ยนพระเอกกันไปเรื่อยๆนะคะแต่ณจุดนี้ก็คือเอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะความเป็น ขวัญใจนะคะแล้วก็เคมีที่เคยดีมาก่อนเรื่องดาบข้ามมังกรเรื่องนั้นคือประสบความสำเร็จไปมากๆเลยนะคะคุณเจิ้งซุนซีนั้นเก่งทางด้านวิชายุทธด้วยสามารถจะแสดงนะคะจีนคอสตูมโบราณซึ่งเป็นจอมยุทธได้โดยที่ทุกคนที่ดูนั้นเชื่อนะคะจริงๆแล้วดาราที่แสดงแล้วเป็นจอมยุทธได้แล้วคนเชื่อเนี่ยมีไม่กี่คนละค่ะหนึ่งในนั้นก็คือคุณเจิ้งซุนซีแล้วก็มีคุณเฉิงอี้ด้วยใช่ไหมคะอืมแต่ณจุดนี้นะคะทักษะการต่อสู้แล้วก็การพัฒนานะคะทักษะการแสดงมาเรื่อยๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฟื้นฟูตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาในระดับขั้นที่ขึ้นมายืนอยู่บนแถวหน้าของวงการบันเทิงนะคะอย่างช่วงปลายปีที่แล้วนี้ก็ได้รับรางวัลไปจากหลายๆเวทีเช่นเดียวกันสำหรับคุณเจิ้งซุนซีค่ะแม้ว่านะคะในช่วงที่ดาบข้ามมังกรณจุดนั้นนะคะมังกรหยกสามนั่นน่ะได้รับความพูดถึงเป็นอย่างมากในช่วงที่ on air นะคะแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าคือมันเป็นช่วงเวลาหลายปีมาแล้วนะจุดนั้นณจุดนั้นเวลานั้นนะคะของคุณเจิ้งซุนซีแล้วก็คุณยูคีเฉินเนี่ยคือยังไม่ได้ดังขึ้นมาอยู่ในในจุดที่ที่มากสักเท่าไหร่นะคะในในช่วงปีที่เรื่องนั้น on air ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะณจุดนั้นก็คือมีคนจำชื่อพวกเขาได้แล้วก็มีคนชื่นชมเขาค่ะแต่ในเรื่องใหม่นี้นะคะ Fuyunqing เนี่ยก็คือหลายๆท่านก็อยากให้จับตามองนะคะว่าเจิ้งซุนซีกับยูคีเฉินนั้นการกลับมาพบกันครั้งนี้นะคะจะสร้างปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าระเบิดนะคะกระฉูดขึ้นไป เกี่ยวกับเรตติ้งแล้วก็ความนิยมของทั้งคู่ได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้นะคะ ทั้งคู่ค่ะ ทั้งพระเอกนางเอกของโปรเจกต์นี้นี้เป็นนักแสดงยอดนิยมค่ะ ที่มีฐานแฟนคลับที่ที่หนาแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆในอุตสาหกรรมบันเทิงจีนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วความนิยมของเขาบวกกับทักษะการแสดงของพวกเขาแบบก้าวกระโดดเนี่ยเชื่อได้ว่านะคะ เชิงคุณภาพของทุกๆอย่างรวมทั้งความนิยมเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากมายค่ะ เรื่อง Fuyunqing นะคะ ก็จะนำสองท่านนี้กลับมาพบกันนะคะ ตามรายงานข่าวนะคะ โปรเจกต์นี้ก็คือลงทุนเยอะแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุว่า S หรือ S plus นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสั่งแบบสั่งตัดชุดเนี่ย fitting มาในไซส์ของคุณเจิ้งซุนซี แล้วก็คุณเฉินนะคะ คุณยูคีเฉินนะคะ เรียกได้ว่าใกล้ที่จะเปิดตัวมากๆแล้วถ้าเป็นแบบนี้นะคะ <laughs> คือเสื้อผ้าหน้าผมเสื้อผ้ามันต้องพร้อมใช่ไหม เพราะฉะนั้นฝ่ายตัดเย็บถ้ามีข่าวออกมาว่ากำลังตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ ในไซส์ของคุณเจิ้งซุนซีที่เป็นพระเอกแล้วก็นางเอกก็คือคุณยูคีเฉินนั่นเองค่ะ เรามาดูโครงเรื่องกันหน่อยนะคะ เรื่องนี้ก็มีนวนิยายต้นฉบับนะเพื่อนๆ Fuyunqing เนี่ยก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวของพระเอกนะคะ จิงถิงอี้ค่ะ ซึ่งก็เขานั้นนะคะในหนึ่งตัวของพระเอกนั้นมีหลายตัวตนมากๆค่ะ แล้วก็หน้าที่หลักภาระของเขานะคะที่บากที่แบกอยู่บนไหล่ก็คือว่าจะต้องแก้แค้นให้ตระกูลของเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วเขาก็เลยต้องทำงานอย่างหนักเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้าใกล้องค์หญิง Fuyunqing ให้ได้ค่ะ เพราะว่านะคะเขานั้นมีความแค้นกับราชวงศ์นั่นเองนะคะ ทีนี้ Fuyunqing ค่ะ ซึ่งเป็นองค์หญิงก็คือนางเอกของพวกเรานั้นนะคะเขาเป็นภรรยาในนามก่อนเอาง่ายๆ เป็นภรรยาในนามที่ก็ป่วยกระเสาะกระแสนะคะ <laughs> สุขภาพไม่ดีค่ะ แต่ว่านะคะ พระเอกของพวกเราก็ด้านไปตกหลุมรักมากๆเลยตกหลุมรักองค์หญิงค่ะ แล้วก็เรื่องราวนะคะ มันก็ยากลำบากมากขึ้นค่ะ ระหว่างเรื่องราวของการแก้แค้นนะคะ การฟื้นฟูแคว้น แล้วก็เรื่องราวของความรักนี่แหละค่ะ หนึบๆมากสำหรับเรื่องนี้นะคะบทของเอ่อนางเอกก็ไม่ด้อยไปกว่ากันนะคะ นางเอกนั้นจะเป็นภรรยาที่อ่อนโยนด้วยอ่อนแอด้วยนะคะ ป่วยๆค่ะ <laughs> แต่ว่าความพิเศษก็คือว่านางเอกนั้นจะป่วยเฉพาะตอนกลางวันนะคะ ส่วนตอนกลางคืนนั้นนางเอกของพวกเราเป็นนักฆ่าค่ะ เพราะฉะนั้นตอนกลางคืนก็จะถือกระบี่ยาว แล้วก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรดีอะต้องมีเลือดติดกระบี่ทุกๆคืนเอาง่ายๆค่ะ แล้วในขณะเดียวกันนะคะ พระเอกนั้นก็ยังคงเป็นเป็นรัชทายาท เป็นเรียกว่าเป็นอดีตก่อน เป็นอดีตรัชทายาทของราชวงศ์ก่อนด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ณ จุดนี้เพื่อนๆก็คงจะ อื้อหือ เห็นถึงความหนึบๆของ ของเรื่องราวที่เป็นโครงเรื่องในนวนิยายต้นฉบับแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าศัตรูของพระเอกก็คือราชวงศ์ปัจจุบันค่ะ ก็คือพวกเหล่าบรรดาเชื้อพระวงศ์ในยุคปัจจุบันนะคะ แล้วก็ตัวของพระเอกนั้นเคยเป็นแบบว่าอดีตรัชทายาทนะคะ แล้วที่รอดชีวิตมาได้จากราชวงศ์เก่านะคะ แล้วก็แหม ได้มาแต่งงานกับองค์หญิง Fuyunqing นะคะ ซึ่งกลางวันอ่อนแอค่ะ ป่วยกลางคืนนั้นออกไปเป็นนักฆ่านะคะส่วนพระเอกนั้นนะคะ ช่วงแบบที่คนเห็นน่ะ เออ ที่คนเห็นทั่วไปก็คือการแสดงออกนี้อ่อนโยนค่ะ ไม่มีพิษมีภัยนะคะ ส่วนด้านที่เก็บเอาไว้คือเจ้าเล่ห์โคตรๆโหดเหี้ยมผุดๆนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่กล้าหาญมากๆค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรดีอะ เอา เอาแต่ใจอะ ค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะ แข็งแกร่งแต่ว่ามีน้ำใจค่ะ Fuyunqing นะคะ ซีรีส์เรื่องนี้เราจะได้เห็นถึง โอ้โห พัฒนาการของคุณเจิ้งซุนซีแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวละครมีความซับซ้อนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวตนของตัวพระเอกเนี่ยก็จะต้องมีหลายๆหน้าที่หลายๆตัวตน แล้วเวลาที่แสดงนะคะ เป็นแต่ละตัวตนเนี่ยก็อารมณ์แตกต่างกันไปเลยนะคะ ปกติแล้วเราจะได้เห็นโจเซฟเจิ้งนะคะ ในเรื่องอื่นๆเนี่ยจะต้องเป็นจอมยุทธในแนวแบบภาพใสๆอะไรแบบเนี้ย ภาพสดใสทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพอมาเรื่องนี้เราจะได้เห็นเขา dark dark บ้างแล้วค่ะ ต้องมีความ ต้องมีความเหี้ยมนะคะ ต้องมีความเหี้ยม ประสบการณ์ตัวละครในเรื่องนี้นะคะ หวานว่า อื้อหือ เป็นโอกาสอันดีให้กับโจเซฟเจิ้งมากๆเลยค่ะ ในการที่จะโตขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ สำหรับนางเอกนะคะ คุณยูคีเฉินนะคะ เธอนั้นก็ดูน่าทึ่งอยู่แล้วในชุดเครื่องแต่งกายจีนคอสตูมโบราณนะคะ แล้วก็ทักษะการแสดงของเธอจากทุกๆเรื่องที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ แล้วก็เข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้ชมนะคะ เพราะว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ดึงดูดพวกเราให้ดูค่ะ เธอก็มีความน่ารักแล้วก็มีความสวยโดดเด่นของเธอนะคะ สำหรับคุณยูคีเฉินนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นคู่หูที่ดีแน่นอนเลยนะคะ เคมีเลิศค่ะ กับคุณเจิ้งซุนซีนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ พระเอกนั้นโอ้โหบทบอกเลยว่ามีความซับซ้อนค่ะ ดูหยิ่งดูแบบต้องครอบงำผู้คนโน่นนี่นะคะ ส่วนนางเอกนั้นนะคะ เพื่อนๆลองคิดดูแล้วกัน กลางวันนี้โอ้โหขี้โลกสุดๆ แทบจะแทบจะแบบติดเตียงนะคะ ส่วนกลางคืนนี้เธอบินค่ะ ชิวเลยไปเป็นนักฆ่าอยู่โน่น ถ้าวันไหนไม่มีเลือดติดกระบี่ของนางนะคะ ไม่ใช่ละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าปมชีวิตของนางเอกนั้นนะคะ เธอนั้นเป็นราชวงศ์จริงหรือไม่นะคะ เป็นใครมาจากไหน แล้วอยู่ๆนะคะ ไปอยู่ในเชื้อสายของราชนิกูลได้อย่างไรนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ใครรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะ หวานหนึ่งคนค่ะ ยกมือเลยสองข้างนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ